รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การปลูกฝังและพัฒนาทักษะชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์ เป็นสิ่งที่ดี และเป็นการวางรากฐานอย่างมั่นคง จนกลายเป็นคุณลักษณะที่ยั่งยืน เพราะเด็กเปรียบเสมือนฟองน้ำที่จะซึมซับสิ่งต่างๆ ที่ได้เรียนรู้อย่างรวดเร็ว
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณครูกฤษณลักษณ์เหมมาลานะครับ หรือครูแนทนะครับ ในวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
วายร้ายโควิดกำลังจะมาขอเราผู้กล้ามาร่วมพลังเตรียมพร้อมอาวุธรีบเร่งรอฟังวิธีหยุดยั้งโควิดใจร้ายตัวร้ายใจร้ายไปสู้เลยออกจากบ้านเอาหน้ากากมาใส่ ไปที่ไหนช่วยกันดูแล สวมให้ถูกปิดถึงจมูกชนะแน่ โควิดแพ้เพราะหน้ากากอนามัย เข้าห้องเรียนล้างมือบ่อยๆโควิดคอยทั่วทุกแห่งหน เจลแอลกอฮอล์พกไว้ใช้ทุกคน ถ้าเที่ยวเล่นสนก็อย่าลืมล้างมือเว้นระยะห่างสักนิดดีไหม ห่างสองเมตรได้จำไว้ไม่สับสนต่อแถวซื้อข้าวยืนตรงหน้าเสาธง โอ้ยโควิดงงมาสู้กับเราไม่ได้เลย อาวุธต้องพร้อมตลอดเวลาหากโควิดมาเผชิญหน้าเราลุกขึ้นไปสู้อย่านั่งไว้เหงาสามอย่างรีบเอาไปสู้เตรียมพร้อมพร้อมไหมพร้อมแล้วไปสู้เลยจากบ้านเอาหน้ากากมาใส่ ไปที่ไหนช่วยกันดูแล สวมให้ถูกปิดถึงจมูกชนะแน่ โควิดแพ้เพราะหน้ากากอนามัย เข้าห้องเรียนล้างมือบ่อยๆโควิดคอยทั่วทุกแห่งหน เจลแอลกอฮอล์พกไว้ใช้ทุกคน ถ้าเที่ยวเล่นสนก็อย่าลืมล้างมือเว้นระยะห่างสักนิดดีไหม ห่างสองเมตรได้จำไว้ไม่สับสนต่อแถวซื้อข้าวยืนตรงหน้าเสาธง โอ้ยโควิดงงมาสู้กับเราไม่ได้เลย โควิดต้องแพ้ แน่เพราะพวกเรา
เพลงที่จบไปนะก็เป็นเพลงเกี่ยวกับ การป้องกันโควิดนะครับ คราวนี้มาถึงวิชาการงานอาชีพกันบ้างนะครับ ในคาบที่แล้วนะครับเราได้เรียนเกี่ยวกับ การสอยผ้าไปแล้วนะครับ คราวนี้ในคาบนี้นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับ การ เย็บนะครับตะขอนะครับ เราไปเรียนกันเลยนะครับ
การเย็บตะขอ
ใช้สำหรับเกี่ยวผ้าสองชิ้นให้ติดกันนะครับ นักเรียนครับ นักเรียนจะเห็นตะขอด้ายที่ขอบกางเกง ขอบกระโปรง ขอบแขนเสื้อ เวลาใช้งานจะต้องติดตะขอไว้เป็นคู่ๆเสมอ โดยตะขอมีชื่อเรียกตามลักษณะการใช้งานดังนี้นะครับ ตะขอเกี่ยวเป็นตะขอที่มีลักษณะงุ้มงอ ใช้ยึดเกาะหรือเกาะเกี่ยวกับตะขอรับให้อยู่กับที่นะครับ ตะขอรับเป็นตะขอที่ให้ตะขอเกี่ยวมายึดเกาะ ตะขอรับมีสามชนิดได้แก่ ตะขอรับเล็ก ใช้ติดขอบปลายแขนขอบเสื้อชั้นในสตรี หรือบริเวณสาบเสื้อที่ต้องการให้ขอบชนกันพอดี ไม่เกยหรือทับซ้อนกันนะครับ นี่คือตะขอเกี่ยว และตะขอรับเล็กนะครับ ตะขอรับคงที่ใช้สำหรับติดขอบกระโปรง ขอบกางเกง ตะขอเกี่ยว ตะขอรับคงที่ ตะขอรับแบบเลื่อนใช้ติดขอบกระโปรง ขอบกางเกง ที่ต้องการเลื่อนระยะรอบเอวของผู้สวมใส่ ให้หลวมหรือพอดีความต้องการนะครับ ตะขอเกี่ยว ตะขอรับแบบเลื่อน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเย็บตะขอ มีดังนี้นะครับ ด้าย กรรไกรตัดผ้า เข็มมือ ตะขอเกี่ยว ตะขอรับ มาดูขั้นตอนการติดตะขอเกี่ยวกันนะครับ จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง วางตะขอเกี่ยวไว้บนตำแหน่งที่ต้องการ แล้วร้อยด้ายใส่รูเข็มเป็นเส้นคู่ ขมวดปมให้แน่น แทงเข็มใต้ผ้าให้ตรงกับตำแหน่งที่วางตะขอเกี่ยว จากนั้นแทงเข็มใส่ช่องตะขอด้านใน ดึงด้ายให้ตึง แทงเข็มลงบนผ้าด้านนอกช่องตะขอ จากนั้นแทงเข็มขึ้นในช่องเดิม ดึงด้ายให้ตึง ทำเช่นนี้ประมาณ สี่ถึงหก ครั้ง แล้วสอดเข็มซ่อนใต้ผ้า แล้วแทงเข็มขึ้นที่ช่องต่อไป ทำซ้ำวิธีเดิมจนครบทุกช่อง จึงผูกปมด้ายให้แน่น แล้วตัดด้ายที่เหลือทิ้งนะครับ มาดูขั้นตอนการติดตะขอรับกันนะครับ วางตะขอรับบนตำแหน่งที่ต้องการในแนวตั้ง กะระยะให้พอดีกับแนวที่ติดตะขอเกี่ยวไว้ จากนั้นร้อยด้ายใส่รูเข็มเป็นเส้นคู่ หรือการสนเข็ม ขมวดปมให้แน่นแล้วแทงเข็มใต้ผ้าขึ้นในช่องตะขอ ดึงด้ายให้ตึง แทงเข็มลงบนผ้าด้านนอกช่องตะขอ แล้วแทงเข็มขึ้นในช่องเก่า ดึงด้ายให้ตึง ทำเช่นนี้ สี่ถึงหก ครั้ง จากนั้นสอดเข็มซ่อนไว้ในผ้า แล้วแทงเข็มขึ้นในช่องตรงข้าม ทำเช่นเดียวกับช่องแรก และผูกปมด้ายให้แน่น จึงตัดด้ายที่เหลือทิ้ง นักเรียนครับ ถ้าติดตะขอรับอยู่ในตำแหน่งที่ไม่พอดีกับตะขอเกี่ยว อาจทำให้เสื้อผ้าที่สวมใส่ คับ หรือหลวมไป หรือเสื้อผ้าเสียรูปทรงขณะสวมใส่ได้นะครับ
ต่อไปนะครับก็เป็นตัวอย่างการเย็บตะขอ
ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเย็บตะขอนะคะ
ตะขอก็จะมีสองส่วนก็คือส่วนตะขอตรง
นะครับ เราไปชมกันเลยครับ
นี่เป็นตะขอรับนี่ตะขอโค้ง
ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเย็บตะขอนะคะ
ตะขอก็จะมีสองส่วนก็คือส่วนตะขอตรงก็คือตัวนี้นะคะนี่เป็นตะขอรับนี่ตะขอโค้งส่วนนี้เป็นตะขอรับส่วนคู่นี้ในส่วนของตะขอรับคุณครูจะสอนเป็นตัวหนอนนะคะเดี๋ยวนักเรียนมาดูวิธีการทำ
ขั้นตอนการเย็บก็เหมือนเดิมนะคะ กำหนดตำแหน่งเรา
บริเวณในรูของตะขอรับเสร็จเราก็จะเริ่มจากตะขอรับของตะขอตรงก่อน
วิธีการเย็บตะขอนะคะ ก็ใช้วิธีการเย็บแบบกระดุมแป๊บก็คือการเย็บ cutwork หรือสอยรังดุม เราก็จะ
แทงเข็มขึ้นมาจากใต้ผ้าทะลุรูของตะขอตัวนี้นะคะเนี่ยรูบริเวณตรงนี้แล้วเราก็จะใช้การแทงเข็มลงใต้ผ้าจากขอบด้านนอกรูนะคะเข้าด้านในรูแล้วก็เอาปลายด้ายของปลายเข็มแบบนี้ แล้วค่อยดึง เราจะเย็บไปเรื่อยๆจนมันเต็มรูนะคะเต็มห่วงเนี่ยเต็มห่วงรูเนี่ยนะคะเนี่ยแทงเข็มเข้ามาจากด้านนอกเข้าข้างในรูแล้วก็เอาปลายด้ายของปลายเข็มแล้วดึง
นี่นะคะนักเรียนพอเย็บเสร็จมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ พอพอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็จะย้ายไปอีกรูนึง แล้วก็แทงเข็มกลับใต้ผ้า แบบนี้ ดึง แล้วก็ทำเหมือนเดิมเหมือนรูแรกก็คือทำการเย็บ cutwork หรือสอยรังดุมนั่นแหละ เราเย็บเสร็จสองรูมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการขอดปมด้ายโดยการแทงเข็มกลับไปใต้ผ้า
แล้วก็ใช้วิธีการขอดเหมือนกับการเย็บกระดุมเลยนะคะ
แล้วก็จะมาเย็บในส่วนของตะขอรับของตะขอโค้งนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ก็ทำเหมือนเดิมกำหนดจุด เราก็จะใช้วิธีการเย็บแบบ cutwork เหมือนเดิม แทงเข้าไปในรูก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกแทงเข้าไปในรูดึง แล้วเราถึงจะสะกิดหรือแทงจากข้างนอกรูเข้าข้างในรู แล้วเอาปลายด้ายของปลายเข็ม แล้วดึง นี่ก็คือเราก็เย็บเสร็จในส่วนของรูที่หนึ่งแล้วนะคะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ มันก็จะมีปมอยู่บริเวณนี้ขอบๆนะคะ พอเราเสร็จในรูที่หนึ่งเราจะย้ายไปรูที่สองแล้วก็แทงเข็มกลับใต้ผ้า ไป แบบนี้ ดึง แล้วก็แทงขึ้นมาบนรูที่สองเข้าไปข้างในรูเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง อันนี้เราก็จะมาเย็บรูที่สอง แล้วก็จะใช้วิธีการเย็บเหมือนรูที่หนึ่งนะคะ ก็คือ cut work แทงจากด้านนอกเข้าข้างในรู ใช้ปลายด้ายคล้องปลายเข็มแล้วดึง แบบนี้นะคะ เราจะทำจนเต็มรูเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ คุณครูก็จะมาสอนวิธีการเย็บตัวหนอนนะคะ เราต้องจุดตำแหน่งก่อน ตัวหนอนเราจะใช้ระยะห่าง ประมาณครึ่งเซน ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม หลังจากนั้นเราก็จะ ใช้เข็ม แทงจาก ใต้ผ้าทะลุขึ้นมาบนจุดที่เราทำการมาร์กไว้ แล้วดึง หลังจากนั้นก็แทงเข็มกลับลงบนรูตรงนี้ ลงใต้ผ้าเลย เราจะทำอยู่สองรอบ มันก็จะได้เป็นเส้นตรง ตัวนี้เราจะใช้เป็นเส้นด้ายหลักก่อนที่เราจะทำตัวหนอนนะคะ อ่า พอได้อันนี้เสร็จนะคะ
เราก็จะแทงเข็มกลับขึ้นมาด้านบนเสร็จแล้วก็ดึง แล้วเราก็จะสอดเข็มไปใต้ ใต้เส้นด้ายที่เราเย็บเมื่อกี้นะคะ ระหว่างผ้ากับใต้เส้นด้าย ไม่ให้มันติดเนื้อผ้าแล้วก็ไม่ให้มันติดเส้นด้ายนะคะ แล้วก็แทงไป ก่อนที่เราจะดึงด้าย เราจะเอาปลายด้ายคล้องปลายเข็มก่อน ชุบ แล้วถึงจะดึง แบบนี้นะคะ เราจะทำไปทั้งเส้นเลยให้มันเต็มเส้นเนี่ย เราจะแทงเข็มอยู่ระหว่างบนผ้ากับใต้เส้นด้ายที่เราเย็บนะคะ แล้วเราก่อนที่เราจะดึงเข็ม เราก็จะเอาปลายด้ายของปลายเข็มเนี่ยดูนะคะ เอา
นี่นะคะก็คือลักษณะของตัวหนอนที่ทำเสร็จแล้ว เต็มเส้นด้ายที่เราเย็บไว้ตอนแรกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะแทงเข็มกลับลงใต้ผ้า
แล้วก็ทำการขอดปมเหมือนเดิม
เนี่ยนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของตะขอเกี่ยวนะคะ อีกสามตัว ก็จะทำการจุดตำแหน่งเหมือนเดิม ใช้วิธีการเย็บแบบคัตเวิร์กเหมือนเดิม เหมือนกับกระดุมแป๊บ แล้วก็ตัวตะขอรับนะคะ
เราก็จะเย็บ เหมือนกับที่เราเคยเย็บมาเมื่อกี้ก็คือ cut work เหมือนเดิม
รูหนึ่งก็จะประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง นี้สามครั้ง แล้วเราก็จะเปลี่ยนรู
คือแทงเข็มลงใต้ผ้า นี้ แล้วก็ขึ้นมาที่รูที่สองรูใหม่นี้นะคะเราทำแบบเดิมครบจนสามรูเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เย็บเสร็จทั้งสามรูแล้วนะคะ ในส่วนของตะขอเกี่ยว เราก็จะทำการขอดปมก็คือทำเหมือนเดิมแทงกลับไปใต้ผ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเย็บตะขอโค้ง เราก็ใช้วิธีการเย็บเหมือนเดิมนะคะแทงเข็มเข้าไปจากใต้ผ้าขึ้นมาในรู แล้วก็เย็บจากข้างนอกเข้าในรู แล้วก็ไปด้ายคล้องปลายเข็มดึง นี้เราก็เย็บเสร็จจนเต็มรูที่หนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะย้ายไปในรูที่สองนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมให้เต็มรูเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็เย็บในส่วนของ cutwork สองรูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการเย็บในส่วนของการยึด ช่วงบริเวณนี้นะคะ บริเวณตรงกลางของตะขอโค้งนะคะ ตอนนี้เราก็จะเย็บยึดในส่วนของส่วนบริเวณกลางตะขอโค้งนะคะเราก็จะแทงเข็มมาบริเวณส่วนกลาง หลังจากนั้นเราก็ดึงเข็ม แล้วก็เอาด้ายสอดใต้ตะขอเกี่ยวนะคะ แล้วก็แทงเข็มกลับลงไปใต้ผ้า แล้วก็แทงขึ้นลงแบบนี้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ก็จะเสร็จสิ้นวิธีการเย็บยึดในส่วนของตะขอเกี่ยวนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะยึดเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนเคลื่อนไปไหนนะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ทำการ ขอดปม
เราก็เย็บเสร็จในส่วนของตะขอแล้วนะคะ
เวลาเกี่ยวเราก็จะเอามาเกี่ยวแบบนี้นะคะ ฝั่งตะขอเกี่ยวเราจะพับแบบนี้ แล้วก็มาเกี่ยวแบบนี้ จะเห็นได้ว่าในส่วนของตะขอรับจะต้องมีการเย็บตะเข็บที่หนาแน่นเพื่อตะขอรับเนี่ยจะเป็นตัวรับน้ำหนักนะคะ นี่เราก็จะเกี่ยวแบบนี้ นะคะ นี่คือตัวอย่างของผลงานที่เสร็จแล้ว
นะครับ คราวนี้มาถึงการบ้านของเรากันบ้างนะครับ ฟังคำสั่งให้ดีๆนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เลือกปฏิบัติการเย็บตะขอนะครับ มาหนึ่งแบบนะครับ แล้วถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ โดยนะครับผู้ปกครองนะครับคอยให้คำแนะนำนะครับ และดูแลให้ความช่วยเหลือนักเรียนนะครับ จากนั้นนะครับ ส่งนะครับผลงานนะครับ มาทางไลน์ส่วนตัวนะครับ เมื่อส่งแล้วนะครับ ให้เขียนว่าวิชาการงานอาชีพนะครับ ยี่สิบสี่ พจุดยจุดหกสี่ นะครับ ให้เขียนหลังจากส่งคลิปแล้วนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่านี่คือคลิปในวันที่ ยี่สิบสี่ พจุดยจุดหกสี่ นะครับ อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับนักเรียน สวมแมสล้างมือบ่อยๆนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ